ระหว่างที่นั่งสวดขอขมากรรมตัดกรรม ก็มีลูกค้าโทรเข้ามา สาม เจ้า confirm งานเรียบร้อยแล้ว มันก็เป็นเรื่องแปลก
สำหรับข้าวหวานที่เอามาแก้บนหลวงพ่อเนี่ยก็ได้เรื่องธุรกิจก็เสนอราคาลูกค้าไปก็ขอให้ได้โปรเจกต์ใหญ่ก็สำเร็จเจ็ดหลักค่ะ
หลักล้าน
หลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆ มันแล้วแต่ความเชื่อนะคะ แต่สำหรับเราอะคือเราได้จริงๆ
พอเรามารู้สึกดีการงานดีเหมือนกับเราเกิดความศรัทธาศักดิ์สิทธิ์เราก็ชวนคนอื่นมาคนที่เขาทำได้แตงโมเขามาขอหลวงพ่อให้ปลดหนี้เป็นล้านเขาทำแตงโมรุ่นเดียวเขาก็ปลดหนี้ได้
เหมือนจะเส้นผมบางภูเขาใกล้แค่นี้ก็ไม่มาทำคนอื่นเขาอยู่ที่ไหนตั้งไกลตั้งกี้เขายังมาเลย ถ้าคิดว่าเราทำอะไรแล้วมันติดติดขัดขัดอย่างเงี้ยมาตัดข้อตัดกรรมมันก็ดีตัดไปแล้วมันหลุดไปแล้วเราอาจจะโชคดีดวงดี
ขนลุกทั้งตัวไม่ใช่งมงายเราทำงานเราต้องอาศัยมูเข้าช่วย
หอมว่านกลิ่นชื่นใจอ่ะหอมชื่นใจไม่งมงายชอบ
ความเชื่อมันจะทำให้เราผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้
อยากให้ครบสามครั้งยอมรู้สึกว่ากลับไปต้องโชคดีแน่เลย
คนเรามีวิบากกรรมทุกคนกรรมมากกรรมน้อยแล้วแต่เราจะเจอวิบากกรรมก็น่าจะหมดไปหมดเคราะห์หมดโศกไปอะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกคนหัวลุกรับรู้ได้แล้วก็อาบน้ำว่านด้วยค่ะมีครั้งหน้าว่าจะมา
จะมาอีก
ใช่
และนี่ก็คืออีกหนึ่งหมุดหมายของสายมูที่จะมาเข้าร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ถวายดาบตัดกรรม ขอขมากรรมเปิดตาที่ สาม และไฮไลท์มูเด็ดนะครับพิธีอาบน้ำว่านพญาคชกับใต้ซุ้มดาบหนึ่งเดียวของประเทศไทยปักหมุดไว้เลยนะฮะวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดดงสะเหลาอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี